ไปเราไปดูข่าวนี้ข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับ น่าสนใจเป็นข่าวปฏิวัติวงการเกมในจีน โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะ ใช่ขนาดนั้นนะครับ เราทราบกันดีนะครับ เรื่องของการ crack down games ในจีนนะครับ ว่ามีการกำหนดชั่วโมงใช่ไหมว่าเฮ้ยตั้งแต่ตอนที่สมัยสีจิ้นผิงจะเลือกตั้งสมัยที่สามเนี่ยมีการหาเสียงนะประมาณว่าจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่เชิงหาเสียงแต่ว่าเป็นนโยบายออกมานะซึ่งถูกใจคนแก่มากเลยนะถูกใจผู้ใหญ่ที่มองว่าเด็กๆลูกตัวเองหลานตัวเองเนี่ยเล่นเกมมากเกินไปนะคือความรู้สึกคนจีนจะเป็นอย่างนี้นะมันเป็น generation gap มันต่างกันเยอะนะคนแก่ๆหน่อยก็รู้สึกว่าเด็กๆอ่ะเล่นเกมเยอะไปเล่นทั้งวันเลยไอเด็กก็รู้สึกว่ามันอย่ามายุ่งอะไรกับฉัน <laughs> แล้วก็ไอ้กลางๆหน่อยก็ก็เล่นด้วยนะแต่ก็บัญญับัญญังก็จะรู้สึกก็อยู่เหยียบอยู่ตรงกลางแหละเข้าใจทั้งสองฝั่งนะเข้าใจทั้งคนอายุเยอะเข้าใจทั้งคนอายุน้อยเพราะว่าตัวเองก็เล่นแต่ก็จะเล่นไม่เท่าเด็กนะเด็กก็จะเล่นเยอะมากๆเลยครับผมก็เข้าใจซึ่งก็มีความพยายามในการ limit ฮะ limit จำนวนชั่วโมงการเล่นนะไม่ว่าจะเป็นแอคคง account สมัครแต่สุดท้ายมันก็มีวิธีดิ้นนะเด็กพวกนี้เขาก็มีวิธีของเขานะครับเขามีหลาย account สมัครมาเขาเล่นได้อยู่ดีนะฮะมันสุดท้ายมันปิดลำบากเอ่อมันมีความพยายามคราวนี้เนี่ยมันไป regulate ที่ฝั่งของผู้ผลิตเกมเข้าไปเลยนะครับในเมื่อมัน regulate ปลายทางแล้วมันไม่ค่อย work นะ regulate ตรงตรงผู้เล่นเนี่ยมันดิ้นได้นะฮะงั้นไปต้นทางเลยแล้วกันอีต้นทางคนทำเกมเนี่ยนะฮะโดนนะฮะก็แน่นอนครับ Tencent นะเป็นผู้ที่คร่ำหวอดด้านนี้นะฮะทำเกม Tencent เกมเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับก็ได้รับผลกระทบไปเต็มๆเรียกว่าพอ regulate ครั้งนี้เนี่ยหุ้นร่วงลงมาเนี่ยเนี่ย สิบสี่ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ NetEase เนี่ยร่วงไป ยี่สิบสี่จุดหก นะฮะ Bilibili เนี่ยก็ร่วงไป เก้าจุดห้า นะฮะ Bilibili แหละนะแต่ว่าที่จีนเขาเรียก Bilibili ก็เอ่อ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลบลบไปเยอะเลยนะฮะทีนี้ความน่าสนใจคือ detail ฮะ detail ของการ regulate ครั้งนี้มันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปฟัง ซี เอ็น บี ซี พูดนิดนึงก่อนแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
You know, those that believe that, you know, everything China does has kind of a purpose. And you think about TikTok, and it, I just couldn't help thinking of the irony of this as China works to protect its youth from online addictions like gaming.
Youth แปลว่าเยาวชนเนาะก็ จะ
And some people would say at the same time, they're totally trying to, to destroy some of our uh, young people. But shares of Chinese, it's nice that they're doing this for,
อื ม บางคนก็บอกว่าเป็นการทำลาย young people เลยนะขนาดนั้นเลยเหรอ
for, for their kids. Uh, shares of Chinese gaming companies plunged overnight
ก็ ติดลบหมด เลยนะครับ
China surprised the markets with new rules aimed at curbing excessive gaming
อื มมีกฎใหม่ออก
and spending on online games.
มานะครับเรื่องของ gaming
They don't want, they don't want that for the kids. Uh, Tencent plunged by twelve percent overnight in Hong Kong, wiping out uh, forty-three billion dollars, forty-three and a half in market value.
สำหรับ เด็กๆในจีน
NetEase
Detail เขาพูดมาบ้างแล้วนะฮะความน่าสนใจคือคราวนี้มันไป regulate ตรงตัวตัวเกมเลย แล้วไปบังคับผู้ผลิตเกมเลยว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ หลายคนเล่นเกมอยู่ คุณจะรู้ดีว่าเเกมส่วนใหญ่เนี่ยจะ นโยบายของเขาส่วนใหญ่คือพยายามจะบังคับ หรือว่าเชิญชวนให้เราเนี่ยผู้เล่นเกมเนี่ยใช้เวลากับเกมให้มากที่สุด เปิดเกมเขาให้นานที่สุด อยู่กับหน้าจอให้นานที่สุดนะฮะทำไมต้องอยู่หน้าจอเกมให้นานที่สุด ต้องเปิดเกมให้ยาวนานที่สุด ไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไรก็ตาม ต้องเข้ามาเก็บไอเทมทุกๆชั่วโมงนะ ใครเล่นอยู่บ้างไหนยกมือซินะฮะ ต้องมาเก็บทุกๆชั่วโมง เก็บทุกๆสิบนาที หรืออะไรบางอย่างนะครับ เข้ามาเก็บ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  เพราะถ้าไม่เก็บ มันก็มันก็จะพลาดไปเยอะเลยนะ คนที่เก็บกับคนไม่เก็บมันจะต่างกัน พอสมควร result ตอนจบออกมาไม่ว่าเกมนั้นจะเป็นอะไรนะครับ จะมี reward ทุกๆชั่วโมง คุณก็ต้องต้องคอยเปิดตลอดอะนะ เดี๋ยวชั่วโมงนี้ก็เปิดอีก เปิดอีก เปิดอีกนะครับ ซึ่งรัฐบาลจีนเนี่ยมองว่าไอ้ ไอ้การทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคหรือเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยมี irrational นะฮะ irrational คือ rational คือสมเหตุสมผลใช่ไหม irrational ก็คือมันไม่ค่อยสมเหตุสมผล พฤติกรรมมันจะดู ไม่ค่อยดีอะนะฮะ ก็คือคุณต้อง สักพักสมมติประชุมอยู่เนี่ยมันต้องเก็บของอย่างนี้แหละคุณต้องกดขึ้นมาเก็บของ <laughs> คือมันจะมันจะโฟกัสอะไรนานๆไม่ได้ถ้าเขามองในมุมนั้นนะว่าเรากำลัง ทำงานอยู่ มันก็จะมีคนที่จะต้องมาเก็บของไม่ไม่ได้รู้เวลาเวลาเลยนะก็ต้องประชุมกันอยู่เนี่ยก็มาเก็บของอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เอ่อ reward นะฮะการที่บริษัทเกมเนี่ยลากให้เราอยู่หน้าจอเกมนานๆ ก็เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งถ้าเอ่อเป็นเกมที่จ่ายตังก็โอเคแล้วไปคุณก็เขาก็จะหารายได้จากคุณคุณก็ไปซื้อไอเทมในนั้น ถ้าเป็นเกมที่คุณเล่นฟรีคุณไม่ยอมจ่ายตังค์เขาก็จะไปหารายได้จากการ เปิดโฆษณาให้คุณ เช่น สมมุติถ้าคุณยอมดูโฆษณา จนจบนะหนึ่งนาทีนี้เอา reward ไปเลย เอาไอ้เพชรไปเลย เอาอะไรไม่รู้ diamond อัญมณีอะไรต่างๆ ก็แจกไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความ rare ถ้าคุณยอมดูนาน คุณดูบ่อย คุณก็ได้เยอะนะ ก็แจกเป็นเงินในในเกมไป ก็คือ reward นั่นเองนะครับ ปรากฏว่ารัฐบาลจีนฮะ crack down ไปถึงตรงนี้เลยนะ นี่น่าสนใจมากนะ ข่าวเพิ่ง เพิ่งมานะก็คือฮาไปทั่วโลก แล้วก็คือฮาไปทุกๆสำนักข่าวอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็หุ้นร่วงเลย หุ้นบริษัทเกมอะร่วงทันทีเลย เพราะว่ามองว่านี่มันเป็น นโยบายที่ค่อนข้างที่จะ คุกคาม แล้วก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะสำหรับบริษัทเกมน่าจะต้องไปหาวิธีการหารายได้ใหม่นะครับเนี่ยเรื่อง incentive ต่างๆ build around incentive and reward attract user to boost loyalty นะครับ เออคงประมาณว่าห้ามใช้ incentive reward เพื่อมา boost พวกนี้นะฮะ ก็อืม เอางี้ดีกว่าความเห็นส่วนตัวนะ อันนี้เราเราเมาส์เล่นๆนะเหมือนเพื่อนเพื่อนกันนะเราเมาส์กัน ก็เกมเนี่ยมันพัฒนามาถึงยุคหนึ่งที่มันเป็นอย่างนี้แล้วจริงๆนะผมก็ยอมรับถ้าเราย้อนกลับไปเกมสมัยก่อนเนี่ยเราเข้าไปเล่นเพื่ออะไรครับ เราไปเล่นเพื่อความสนุกนะ เรา pay for fun นะพอเรารู้สึกว่ามันสนุกเราก็เลยอยากจะอยากจะเข้าไปเล่นถูกปะจริงๆถ้าถาม principle พื้นฐานของคำว่าเกมเนี่ยมันมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคุณเปิดเกมเล่นเนี่ยเพราะว่าคุณรู้สึกว่าอยากจะผ่อนคลาย คุณอยากจะ คุณอยากจะลับสมองอะไรบางอย่างนะคุณคุณอยากเล่นเกมอะนะฮะแล้วก็เมื่อเมื่ออะไรก็ตามมันหมดสนุกคุณก็ไม่เล่น มันก็เป็นแค่ entertainment อันหนึ่งนะครับ แต่พอมันมีเรื่องของ incentivize มี reward เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าบางช็อตเนี่ยของการเล่นเกมมันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นความสุขนะ มันเป็น pain <laughs> ไม่รู้ใครเป็นมานะ มันเป็น pain นะ คือบางทีก็เออมันเป็นความรับผิดชอบที่ต้องเข้าไปทำมันกลายเป็นหน้าที่ มันเป็นอะไรแทน แล้วความสนุกมันจะลดลงนะฮะ แล้วก็เมื่ออะไรก็ตามที่มันมีไอ้เรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่อง business มาเกี่ยวข้องเนี่ย บริษัทเกมเองเนี่ย เป้าหมายหลังๆเนี่ยมันก็เลยมีเป้าหมาย สอง อย่างที่ควบคู่กัน หนึ่ง คือทำเกมให้สนุก ซึ่งมันเป็น principle ของการทำเกมอยู่แล้ว ถ้าไม่ทำเกมให้สนุกก็ไม่มีใครเล่น แต่มันมีเป้าหมายแฝงที่ สอง ที่มันตามมาติดๆ แล้วดูเหมือนจะทัดๆกันก็คือการทำรายได้ให้มากที่สุดนะคือการลากสายตาให้อยู่กับเกมมากที่สุดนานที่สุดจนบางครั้งเนี่ยบางเกมมันก็ไม่ค่อย make sense นะมันจะลากเราไปไหนเนี่ยมันจะจะให้เราอยู่นานไปไหน มันไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเนี่ยเก็บของหมดแล้วมันก็จะต้องให้เราอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีต้องกดดูโฆษณาอีกแล้วก็จะได้เพชรเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็จะทุกๆอย่างแหละ มันก็จะหลอกล่อกันไปเรื่อยต้องเข้ามากดรับไอ้นี่ทุกวันนะต้องมาแจกลิงก์เดี๋ยวจะอยู่ใน Facebook ต้องไปกดรับด้วยนะเพราะเราถ้าเราไม่กดรับเราเราเข้าไป Facebook บ่อยๆ Facebook เขาก็จะมีเอ่อ interact ไงถูกไหมเข้าไปทุกวัน มันก็จะมีวิธีอยู่ต่างๆ นานามากมาย จนเกมหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มกลายพันธุ์นะฮะแล้วก็ปลายทางรัฐบาลจีนเขาคงสังเกตเห็นว่าเยาวชนของเขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ก็อยู่ๆกันหน้าจออย่างเดียวเลย เดี๋ยวก็ต้องเข้าไปเก็บของเข้าไปเก็บของอีกแล้วนะรู้สึกว่าทำไมมันอะไรหนักหนาเนี่ยแล้วก็พยายามจะ limit ด้วยจำนวนชั่วโมงบอกไม่ให้เด็กเล่นนะฮะก็เด็กก็มีวิธีของเขาอีกดิ้นไปดิ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกบริษัทเกมมาเลยดีกว่านี่ไม่ต้องให้ได้ไหมไอ้ incentive เนี่ย <laughs> โหดเลยนะเนี่ยโหดมากนะ แล้วก็เอ่อ Tencent นี่ได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับไม่ต้องให้ได้ไหม incentive เนี่ยไปไปชักจูงเยาวชนด้วยวิธีอื่น ถ้าถ้าเขาอยากเล่นคุณก็ไปทำวิธีอื่น แต่ไม่เอาแบบนี้แล้วไอ้แบบมาเก็บทุกชั่วโมงเนี่ยไม่เอานะฮะนี่ก็หุ้นร่วงทันทีเลยนะ เพราะว่ารายได้โฆษณามันหายไงเอ่อถ้าลากสายตาให้อยู่ในเกมได้นานเนี่ยมันสามารถขายชั่วโมงโฆษณาได้นะฮะงั้นรายได้ส่วนนี้หายไปแน่นอนเอ่อหลายๆหลายๆตัวนะหลายๆค่ายเกมก็เน้นโมเดลนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจนะครับ มีการออกมาให้สัมภาษณ์ของฝั่งผู้ผลิตเกมเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ เอ่อเนี่ย เขามีบอกงี้ดูดูดูคำพูดเขา I'm confident ผมมั่นใจเหลือเกินนะฮะ we will get more clarities and on this new rule นะผมมั่นใจเหลือเกินนะเดี๋ยวเราจะมีความชัดเจนกับ กฎเหล่านี้กฎใหม่เหล่านี้นะได้ในที่สุดนะฮะ in coming days ในไม่อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ or weeks or สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับ The investor do not want to wait around the dust and settle นะครับตอนนี้นักลงทุนก็ไม่อยากจะรอในแบบบรรยากาศที่ฝุ่นตลบเนาะอยากจะรู้ให้มันชัดๆเลยว่าไอ้ไอ้ limit reward เนี่ยมันกว้างไปนะมัน limit ขนาดไหนอยากจะรู้เหมือนกันนะเดี๋ยว detail เนี่ยมันน่าจะมาในอีก สองสาม วันหรือ สองสาม สัปดาห์ไม่รู้เหมือนกันต้องเขียนอย่างเงี้ยนะ days เติม s แล้วก็ weeks เติม s นะฮะ Better coordinations between industrial and regulators will be benefit everyone in the future นะครับก็ การพูดคุยกับ in regulator กับ investor ก็จะเป็นผลดีกับในอนาคตนะครับ แต่ความน่าสนใจก็คือ President ครับ Vice President รองประธานของ Tencent Games นะครับก็มาให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี กับสถานการณ์นี้นะ ซี เอ็น บี ซี เนี่ยโทรไปสัมภาษณ์นะครับคุณวีโก้จางนะบอกว่าช่วยมาให้สัมภาษณ์หน่อยว่าเฮ้ย มองยังไงกับเหตุการณ์แบบนี้ที่จีนมารัฐบาลจีนดูเหมือนจะ limit อะไรเยอะเลยนะเรื่องของรีวง reward กันด้วยเนี่ยอืม เอ่อแกก็บอกงี้ครับเอ่อ These new measures นะครับมาตรการใหม่เหล่านี้เนี่ย do not fundamentally alter the online games business models and operation เอ่อไอมาตรการเหล่านี้ของรัฐบาลจีนเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรเลยกับเอ่อ business model นะฮะแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆ operation ของบริษัทเกมนะฮะ ส่วนตัวผมมองว่ามีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเขาก็ต้องพูดว่ามันไม่มีนะเพราะว่ามันจะไปพูดว่ามีมันก็ไม่ได้อีกอ่ะก็ต้องพูดว่ามันไม่มีปัญหามันก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นเนาะ เอ่อ they clarifies authorities นะฮะก็ มันก็เดี๋ยวรอเขา clarify มาแล้วกันนะว่า authority เนี่ยมันตกลงมันไปถึงตรงไหนไอ้ไม่ให้ reward เนี่ยนะ support for the online game gaming industry นะ provide uh, instructive guidance นะ encourage innovations of high quality games นี่ขีดเส้นใต้คำนี้นะ high quality game innovations of high quality game นะก็ฉลาดตอบนะก็ตอบว่ามันไม่มีปัญหาหรอกนโยบายใหม่ของรัฐบาลจีนนะไม่ได้ทำให้ เอ่อ business model หรือ operation ต่างๆของออนไลน์เกมเปลี่ยนไปนะครับแต่มองตรงกันข้ามซะอีกนะว่าถ้า กฎใหม่มันชัดนะมันมีทุกอย่างชัดเจนเนี่ยมันอาจจะเป็นการยกระดับนะ innovation ของคุณภาพของเกมให้มันดีขึ้นก็ได้นะต่อไปนี้เกมอาจจะแข่งขันกันที่ความสนุกกลับมาที่แข่งขันกันความสนุกเหมือนเดิมเพราะไม่ใช่ว่าต้องบังคับให้ไปเก็บ reward ใครๆใดๆทั้งนั้นอะไรแบบนี้นะครับถ้าสนุกก็เล่นไม่สนุกก็ไม่เล่นอะไรเงี้ยหรือเปล่า นี่คือเขามองงี้นะว่าก็ก็เดี๋ยวมันก็จะต้องเป็นบรรทัดฐานใหม่แล้วก็ต้องปรับตัวเข้าหาบรรทัดฐานใหม่ก็ต้องไปหาวิธีเก็บตังค์เอง นะก็มองว่าอาจจะต้องไปเพิ่มราคาไอเทมไหม ขายของในเกมให้มันมากขึ้น เพราะว่าดูโฆษณาไม่ได้แล้วนี่นะฮะ สปอนเซอร์ข้างนอกเขาก็จะน้อยลงนะฮะ ก็อาจจะต้องมาเก็บกับผู้เล่นเกมเองนะฮะ แต่ความน่าสนใจก็คือว่า เอ่อ คนเล่นเกมเนี่ย หลายๆประเทศนะ ยอม เขาเรียกว่าอะไร ยอม ยอมเล่น เล่นเยอะมากเลยนะ แต่ไม่ยอมจ่ายตังค์นะฮะ ซึ่งมันมีพฤติกรรมแบบเนี้ยเยอะนะ กับตลาดแบบเนี้ยเขาจะทำยังไง เล่นเยอะ เล่นกันทุกอย่างเลย แต่ตราบใดก็ตามที่ฟรีเนี่ย จะเล่นไปถึงสุดนะฮะ แต่ว่าเมื่อไหร่ตรงถึงจุดที่จ่ายจ่ายตังค์เมื่อไหร่เนี่ย ก็จะไม่จ่ายละนะ จะค้างตัวเองไว้อย่างนั้นนะฮะ อืม โอเค ซึ่งก็ค่อนข้างเหนื่อยกับบริษัทเกมเช่นเดียวกัน อ่ะ ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจนะครับ สำหรับขยับครั้งนี้ของรัฐบาลจีนนะ หุ้นก็ร่วงทันทีนะ สำหรับ Tencent Holding แล้วก็ Tencent Game อืม